ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับจ๊ะนงผณีหรือว่าจ๊ะอาสยามนั่นเองนะครับล่าสุดครับมีคนใส่ชื่อของจ๊ะไปปลอมแปลงหลอกเงินหลอกหากินจ๊ะบอกเลยว่าโปรดระวังนะคะนี่คือมิจฉาชีพ สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกบักลาหนุ่มจิระนะครับผมเอาละพี่น้องครับก่อนสิไปฟังเรื่องราวของจ๊ะนงผณีหรือว่าจ๊ะอาสยามนะครับบักลาฝากกดหัวใจฝากกดติดตามร่วมถึงถ้าเกิดได้ฟังเรื่องราวแล้วแสดงความเห็นหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาแน่กันแล้วกันนะครับจ๊ะนงผณีบอกว่าจังสี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยฝากบอกต่อเลยนะคะโปรดระวังมิจฉาชีพนะคะ ไม่มีการแนะนำให้กดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นถ้าเป็นของแท้ไม่มีให้กดลิงก์หรือว่าแอดแบบนี้ใดๆทั้งสิ้นถ้าเจอนั่นคือของปลอมย้ำว่าถ้าเกิดเจอนั่นคือของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระวังมิจฉาชีพดูดซับของท่านไปถ้าพบเห็นบล็อกได้เลยนะคะของปลอมจริงๆนี่พี่น้องครับผมเมืองตามรูปเลยกันแล้วกันนะครับจะเพิ่นบอกไว้แบบนี้ประกาศไว้แบบชัดเจนเลยนะฮะใครที่เคยเห็นนะครับพี่น้องเอ๋ยซอยกันระมัดระวังตอนนี้นะฮะมิจฉาชีพมาหลายอีหลีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยและจะยังเน้นย้ำอีกว่านี่คือมิตรนี่คือมิตรนี่คือมิตรบ่แม่นมิตรภาพบ่แม่นมิตรที่เป็นว่าเอ่อนางงามมิตรต่างๆนี่คือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับเป็นหูเป็นตาให้กับศิลปินแน่นะฮะถ้าเกิดเป็นของจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับต้องเป็นนี่เออรูปเสื้อสีแดงนะฮะปากแดงๆมีแบบว่า เอ่อตุ้มหูตั้งมองนี้นะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับมิตรนี่มันก็เก่งเก่งนะฮะในการปลอมแปลงแบบว่าเป็นดาราคนนั้นคนนี้เป็นศิลปินคนนั้นคนนี้แล้วก็ไปหลอกเงินหลายผู้หลายคนจนบางผู้บางคนแอบเชื่อไปก็มีพี่น้องครับอย่าว่าเถาะนุ่มเจระเองพี่น้องครับก็เคยแบบว่าโดนแบบนี้คือกันนะฮะใครที่เอ่อเป็นเพื่อนนะฮะก็ฝากดูด้วยก็แล้วกันเนาะเออนี่หลายผู้หลายคนบอกว่าต้องซอยกันนะฮะไปแบบว่าบล็อกต้องซอยกันแบบสแปมต้องซอยกันแบบว่าทำลายล้างสินะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอานี่คือเรื่องราวที่จ๊ะอาสยามหรือว่าจ๊ะนงผณีมาบอกกันพี่น้องครับผมให้มุเจ้าได้แบบว่าเตือนกันเตือนภัยกันนะครับที่แบบว่ามิจฉาชีพตอนนี้มันเติบโตมาในรูปแบบหลายแบบเลยพี่น้องครับผมหนึ่งในนั้นก็คือการเอาศิลปินมาเป็นเหยื่อนั่นเองนะครับมาเป็นตัวหลอกล่อเพราะว่าสิเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปกันแล้วแต่ระวังให้ดีเด้อพี่น้องเด้อเมืองข่าวคราวนี้แล้วรับรู้เรื่องราวนี้แล้วพี่น้องครับบักหลานุ่มเจระฝากกดไลค์แน่และกาฝากกดติดตามพร้อมรวมถึงคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามามาคุยกันมาเว้านัวหัวมวนน้ำกันนะครับมื้อนี้รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานุ่มเจระไปก่อนสวัสดีครับ